Make it blend. Make it bold. Make it blend. Make it bold.
สวัสดีคุณผู้ชมครับผม และวันนี้เราอยู่ในรายการสายหลอนแค่อยากเล่า part ที่ หกสิบสี่ กันแล้ว โอ้ย มาต่อกันเลยนะครับ คนต่อไป คนต่อไป สุชิกิไอนะ อันนี้พออ่านมั่วเลยเดี๋ยวขึ้นให้ <laughs> มันมีสอเสียกับฟอโซ่นะ มันอ่านไม่ได้ โอเค ชื่อเล่นของเธอครับ ไอเนีย ไอเนีย ไอน่า เชี่ยชื่อเลยแล้วนี่แม่งโคตรเยอะเลยอ่ะ อาจจะเป็นฉายาก็ได้นะครับ ไอดอลที่เธอให้เสียงพากย์โอฮาระมารินะครับ มีคนเปิดเพลงนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเป็นควายแล้ววะเออฟาด เปิดทำไมไม่รู้อ่ะ วันเกิด ยี่สิบสาม กรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าห้า อายุ ยี่สิบหก ปี ราศีสิงห์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ติดตามของเธอผมก็ขึ้นให้เหมือนเดิมนะครับ เป็นสิวอ่ะ โอ้ชิบหายแล้ว ความสามารถพิเศษร้องเพลงพื้นบ้าน งานอดิเรก วาดรูป ดูอนิเมะ ข้อมูลย่อนะครับ สุซุกิไอนะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม คศหนึ่งเก้าเก้าห้า พศสองห้าสามแปด ในจังหวัดฮองฮอกฮอกไกโดเออ เธอมีน้องสาวอีกสองคน เธอเริ่มเรียนรู้การร้องเพลงแนวพื้นบ้านตั้งแต่อายุหกขวบ และเคยเป็นแชมป์
All Japan Folk Song.
เพลงพื้นบ้านญี่ปุ่นทั้งหมด
ขออนุญาตใช้บอร์ดเลย และได้เข้ารอบคัดเลือกในการแข่งขัน
Seventh All Japan Anisong Grand Prix Sapporo.
ออลเจแปนอนิสงแกรนด์ปรีซัปโปโรครั้งที่เจ็ด
และเป็นหนึ่งในสามคนสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศ เธอเคยอยู่ในชมรมกีฬา และชอบกีฬาที่ใช้ลูกบอล เช่น วอลเลย์บอล บาสเกตบอล และฟุตบอล เธอถนัดมือข้างซ้าย โอเคครับผม ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้มีเสียงรบกวนนะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเค บ๊ายบาย